สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นการดูดวงของชาวราศีเมษนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีเมษทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีเมษว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างเหนื่อยความรักคุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่จริงใจอ่ะไม่เอาละ ไม่จริงใจไม่เต็มร้อยฉันไม่สนใจแล้วฉันอยากหลุดออกมามากกว่าพอคุณหลุดออกมานิ่งเฉยมาเนี่ยเขากลับมาเสียดายคุณซะอย่างนั้นนะครับแล้วคราวนี้เขาพยายามกลับมาพยายามมาง้องอนพยายามมานู่นนี่นั่นซึ่งคุณก็ไม่อยากกลับไปแล้วเพราะคุณมองเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากๆแล้วแล้วคุณก็ไม่กล้ากลับไปโอเคละแต่ก่อนอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วคุณเดินหน้าไปมากกว่าเดินหน้าไปเกี่ยวกับการงานการเงินหรือกับคนใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็ช่วงปัจจุบันเลยเนาะ15 กุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบัน15 กุมภาพันธ์ก็เหมือนเดิมคุณกำลังเดินหน้าไปเพราะคุณรู้สึกว่าในใจว่ามันเหนื่อยแล้วกับคนคนนี้ไม่อยากกลับไปนะแต่ว่าทางถือว่าเกลียดไหมก็ไม่ได้เกลียดนะถ้าเจอหน้าก็ทักทายพูดคุยอะไรได้ปกติทำดีๆด้วยได้แต่ว่าจะให้กลับไปทำเหมือนเดิมเต็มร้อยเนี่ยคุณไม่เอาแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ามีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าแล้วในปัจจุบันฉะนั้นคุณมีความสบายใจคุณมีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าฉะนั้นคุณเลยเลือกที่จะไม่สนใจเพราะคุณว่ามองก็มองว่าเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนิสัยยังเหมือนเดิมอะไรยังเหมือนเดิมทุกอย่างฉะนั้น การกลับไปเนี่ยมันไม่เอาอะทำไมเราต้องเอาตัวกลับไปเสี่ยงกับเรื่องที่มันเดิมๆด้วยเรื่องที่มันไม่ดีเดิมๆด้วยนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองอ่ะโอเคละมันเคยเป็นอดีตเคยเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขมากๆแต่ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วมันก็จบไปนานแล้วด้วยนะครับตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากสร้างอนาคตอยากเดินไปทางเส้นใหม่ๆซะมากกว่าการกลับไปหาเขาเนี่ยเลยต้องไม่เหนื่อยแบบนั้นอ่ะ หาคนอื่นเถอะนะฉันไม่ได้อยากกลับไปอย่างนั้นแล้วนะครับตอนนี้คือคุณรู้สึกว่าเป็นการตัดในใจของคุณแบบค่อนข้างเต็มร้อยแล้วอะนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังค่อนข้างมองคุณและค่อนข้างเสียดายอยู่ฉะนั้นคุณเขาเองยังอยากคาดหวังยังอยากกลับให้คุณกลับมาทำดีๆกับเขาได้เหมือนเดิมอยู่ฉะนั้นตอนนี้เขารู้สึก มีความหึงหวงและมีการรอคอยคุณอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตามดูว่าคุณทำอะไรมีความหึงหวงเวลาคุณทำอะไรมีความสุขกับใครมีใครมาจ้อแจ้คุณหรือใครคุณไปสนใจใครคบกับใครเนี่ยเขาจะมีความหึงหวงมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เขารู้สึก อยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเกิดขึ้นและกำลังหาวิธีอยู่ด้วยซ้ำนะครับในบางคนเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะ ไพ่มี2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 กุมภาพันธ์ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 16 ถึง 22 ก่อนเนาะกุมภาพันธ์ช่วงนี้ชาวเมษเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ชาวเมษค่อนข้างมีเรื่องที่ต้องจัดการเรื่องที่ต้องคิดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกคิดเรื่องลบๆของเขาด้วยเหมือนกันนะเรื่องที่เขาเคยทำไม่ดีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาค่อนข้างเยอะฉันก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยากยุ่งอ่ะ นะมันมีความคิดด้านลบเกี่ยวกับเขาเยอะมันก็รู้สึกไม่เอาดีกว่าไม่อยากยุ่งไม่อยากสนใจแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เขาจะพยายามเรียกร้องความสนใจ ประมาณเกือบเต็มร้อยเกือบร้อยประมาณ 80-90% เนี่ยเขาจะพยายามเรียกร้องความสนใจทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นบางท่านบางคนมาเจอเขากดไลค์กดแชร์โพสต์เพียงถึงส่งสติกเกอร์บางท่านบางคนเนี่ยพลังงาน ถึงการรุนแรงหน่อยเขาก็มาทักทายเลยด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ว่าเกิดอะไรเหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะเพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะมองคนใหม่ดีกว่า นะสำหรับท่านไม่มีใครก็ขอมองคนใหม่ดีกว่าหรือถ้าบางใครที่มีคนอื่นแล้วก็ฉันคบกับคนใหม่ๆดีกว่าฉันไม่อยากกลับไปฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยอยากกลับไปหาเขาแล้วคุณรู้สึกว่ามันหมดไปแล้วแต่เขาเองอาจจะรู้สึกยังไม่อยากยอมแพ้ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าคุณจะ ไม่สนใจปฏิเสธหรือพยายามตีตรงห่างเขาจะไม่ค่อยยอมแพ้เท่าไหร่ แล้วระหว่างวันที่23ถึง28กุมภาพันธ์ล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ23ถึง28กุมภาพันธ์ช่วงนี้คุณจะนิ่งเฉยมากๆเลยเขาเองก็ได้รู้สึกตามดูข่าวคุณอยู่ห่างแล้วก็รู้สึกค่อนข้างหึงหวงช่วงนี้ระวังด้วยนะประมาณ 50% เลยเขาจะมาชวนทะเลาะกับคุณเกิดขึ้นจะมาโวยวายจะมาพร่ำเพ้อพรรณนาหรือบางท่านบางคนน่ะ อีก 50% ที่เหลือเนี่ยเขาไม่มาทะเลาะคุณโดยตรงเขาจะโพสต์อะไรในสื่อออนไลน์สื่ออินเทอร์เน็ตเป็นการตัดพ้อต่อว่าถึงคุณหรือบางท่านบางคนเนี่ย เจอเขา ฝากด่านะเหมือนอาจจะไป ว่าคุณให้กับเพื่อนคนรอบๆตัวคุณฟังแล้วข่าวคราวมาถึงคุณนะเรื่องใดเรื่องนึงเกิดขึ้นซึ่งคุณพอฟังได้ยินข่าวไม่ว่าจะเห็นเขามาทะเลาะคุณโดยตรงหรือได้ยินข่าวจากทางสื่อโซเชียลหรือทางคนอื่นเข้ามาเนี่ยคุณจะค่อนข้างหงุดหงิดมากๆเลยแล้วก็มองว่าทำไมเขาไม่มองตัวเองเลยวะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งคุณก็ค่อนข้างเซ็งแล้วก็เบื่อนะแต่ว่าคุณทำอะไรไหมคุณไม่ทำอะไรคุณเลือกที่จะมองโฟกัสแต่ของความสุขของตัวเองมากกว่าแล้วคุณจะปล่อยเบลอไปเลยช่างแม่งเลยเขาจะพูดไงทำอะไรก็เรื่องของเขาไปเขาเองอ่ะพอ เห็นคุณนิ่งไปก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับที่มีคุณไม่มี reaction อะไรกลับมาเลย ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษไว้แค่นี้เนาะชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ